วันนี้ครูก็เป็นครูมาสอนแทนเนาะอาจารย์สารลักษณ์วันนี้เขาติดราชการหรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้แต่ที่รู้เขาให้มาสอนโอเค ทบทวนของเก่าเราทำถึงแบบฝึกหัดกิจกรรมตัวที่เท่าไหร่เปิดขึ้นมาเปิดเข้าโปรแกรมครับ
12แล้ว
12แล้ว
เปิดโปรแกรมขึ้นมาทุกคน
เรียนปิดโปรแกรมอื่นเลยนะคะ
12เนี่ยเปิดได้
อ้าวมาเอาแฟลชไดรฟ์ไปด้วยจ้า
มันก็ยากเด้อ ไม่ได้เด้อ
เอาไปเก็บเอาไปเก็บ
ไปเอาเองก็ได้พี่เดี๋ยวเขาเองพี่เดี๋ยวเขาเอง เอาเองเรียกมันไปกูเห็น
ทำไมจะต้องรู้ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าสอบนะคะ สอบปฏิบัติ
ใช่ไหม
เก็บเผื่อด้วย
โอ้ครู
ใครไม่มาก็คือไม่ได้สอบนะคะต้องมาตาม
เกม
เฮ้ยกูไม่เรียกเป็นลูกๆมีมาจากไหนเยอะแยะ
เมนูได้ยังครับ
ราชาคุณดาว
สวยตา
แล้วค่ะ
กับ
จอดำ ปากสีฟ้า
เพราะว่าสายหลวงมันไม่ได้พัก มันพูดไม่เพราะ
อ้าวเดี๋ยวอยู่ปิดแล้วครับ
เล่นเลยก็
เจ๊สรุปอาจารย์นานาให้
เยอะ ฮะ ให้แสดงวันนี้หรือ
โอเคโอเคทำถึงแบบฝึกหัดที่ 12 ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใครยังไม่ถึงบ้าง
โอ้ยถึงแล้วค่ะ
12 นี่คือทำหรือยัง
ทำแล้ว
ทำแล้วงั้นทุกคนเปิดอันที่ 12 ขึ้นมา
เปิดที่ไหนอ่ะ
เปิดที่
ก็เปิดในนั้นแหละ
ที่ save ไว้ครับ
เปิดยังไงอ่ะนั่นน่ะสิ
คลิกขวา open แล้วก็เปิด
Yes ใช่แล้ว
เฮ้ย
ดูเท้าแบบหนาๆจะอีก
เปิดเครื่อง
เดี๋ยวมาตรวจกันก่อน
ไม่ไหวไม่ไหว
จ้า
ไหนอ่ะ
ยังไม่ประกอบลูก
เฮ้ย
ประกอบ
เอาชิบหายแล้วไหนละ
เอาใส่เสื้ออะไรมา
ให้เพื่อนช่วยให้เพื่อนช่วย
ที่ใส่เสื้อแขนยาว
เปิดอันที่เจ๊ก็ได้ดู
กูบอกแล้วว่ามึงจะเลือกสีเดียวกับไอ้นี่
มันหายไปไหน
กูขยายได้หลาย
โอเค
ถ่ายคลิป
ไม่ใช่ถ่ายการสอนเฉย
หน้าด
เงียบกริบไม่สนใจ
ไม่อยากรู้แต่หนูร้อง
มันก็มองไม่เห็นอยู่แล้ว
งานที่13จนถึงงานที่13แล้ว
อาจารย์โอเค
เสร็จแล้วครับอาจารย์
เฮ้ยเขาบอกเพื่อนเราเปล่า
บ้า
ไม่ก็มันเดียวก็พัน12อันเลย
ไม่ได้ผัดแป้งเลยพี่ดีสมัยพี่คือใช้เขา
นะ
ไหนแล้วเราห้องหนูอยู่คนเดียวเนี่ย
กำลังเปิดไว้เนาะ
โอ้ยภาษาบ้าน
ก็มันขึ้นเปิดว่าจริงครับ
อาจารย์นั้นจะบอกว่าภาษาถูกไหมเนาะ
ใครส่ง
120
พี่มาถึงก็เลย
120 บาทสามชั้น
ตั้งแต่ไอ้เขินเขินแล้วกางเกง
อดมานาน
โอ้โหตายแล้ว
อีเป็นมีปัญหาอะไรเปล่า ถามซื่อๆขอหน้า
เงียบเงียบเงียบ
กินเลยว่ะใจเย็นๆอาจารย์
แพทพี่เนี่ยก็เอา
เกรงใจนิดหน่อยเอาว่ะเอาว่ะ
เอาอะไรเอาอะไรแถวนี้
แบบฝึกที่สองไหม
พี่แนทเห็นแพทใช้เวลาเป็นตัวอย่างใช่ไหมล่ะ
เอาไปอะไรแล้ว
เราทำคิว
ทำไงต่ออาจารย์
ทำงั้นแหละ
โอเคครับ ต่อไปแบบฝึกหัดที่13นะ
ค่ะ
เอาค่ะ แล้วก็ลองทำกันดูก่อน ถ้าทำไม่ได้ ยังไง เดี๋ยวครูทำให้ดู
ยิ้มยิ้มค่ะ
4/2ง่ายๆทำได้หมด
แล้ว
อาจารย์ก็ทำไม่ได้ค่ะ
12กับ13คล้ายกันนะครับ แต่ว่าอันหนึงจะเป็นอันที่2จะเป็นปีกประกอบทุกด้าน ส่วนอันที่3จะเป็นแบบบานครับ
โอ้
กิน
บานครับ
อันตรายเลยร้อนวะ
โหลดแล้วเหรออุ้ยอาจารย์ถ่ายคลิปก็ไม่บอก
ร้อนนะไม่หนูขอแบบฝึกหัดที่12
เอาเสร็จแล้วโต๊ะ
เสร็จแล้วแต่ว่าโอ้โหก็เลยหา
เมื่อยไหมไม่ได้
เปิดแอร์
สร้างสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ใช้ยกเท่าไหร่
อันนี้มัน
อ้าว
อ๋อทำแบบมือ
ชื่ออะไรเรา
อ๋อบานครับ
เออก็ถูกของเราเนี่ย
ง่ายเนี่ย
เอาใครยังไม่ได้แบบฝึกหัดที่13บ้าง เงียบกริบโอเคแสดงว่าได้ทุกคนทำไปเงียบ
โอ้ย
ทำไงวะเนาะทำไงไว้โง่
ง่ายที่ไหนได้มั่ง
ๆใช่ง่ายจะตาย
ไอ้แป๊บ
โอเคครับชิ้นงานที่ 13 เนาะเป็นการทำบล็อกประกบแล้วก็ทำกันไปเสร็จแล้ว แล้วก็ต่อไปจะเป็นชิ้นงานที่ 14 เป็นการสร้างรูปอิฐบล็อกนะครับ
โอเคอันนี้มันอยู่
ลองเริ่มเลยอยากให้นักเรียนลองทำมาดูก่อนนะ ถ้าทำไม่ได้ค่อย บอก
แล้วเครื่องมือมันอยู่ไหนจ้า
รู้หนู
ใช่ไหม
อันแรกแล้ว
เครื่องมือมันอยู่ไหน
ต่อเข้า
โอเคครับไป New Design ถูกไหม
ค่ะ
เลือกมุมมองมุมมองอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะหนูเลือกแล้ว
มุมมองไหนวะ
นั่นแหละครับ
ปะทุกถัง
ทุกทั้งกระมังถัง
อันไหนอะ บอลเนี้ย ไหนอันเนี้ยไอ้ตรงแว่นขยายอะ ที่มีลูกศรชี้อะ
อันล่างอ่ะ
แล้วทำไงต่อ
เนี่ยลบอ่ะ
เริ่มมุมมอง
เนี่ยครับเลือกไอ้รูปสี่เหลี่ยมเนี่ย
ยังมาทำหนูไม่ทำแล้วมั้ง
ขอเจ๊อีกตัว
หนูขี้เกียจ
โอเคครับนักเรียน
เจ๊
วันนี้เราก็ได้ไป2แบบฝึกหัดเนาะแบบฝึกหัดที่ 13 กับ 14 14 ก็จะเป็นบล็อกแบบนี้นั่งลงครับ โอเค ทุกคนได้เนาะได้หมด
ไปแล้ว
งั้นพี่ก็ครูก็ขอจบการเรียนการสอนในคลาสนี้ครั้งนี้ไว้เท่านี้เนาะ
ครับ
ขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
วันนั้น